จากผืนดิน สู่ผืนฟ้า จรดผืนน้ำ นี่คืออาณาเขตแห่งการพิทักษ์รักษาน่านฟ้าและชายฝั่งทะเลไทย ที่ซึ่งวีรบุรุษรุ่นแล้วรุ่นเล่า ได้อุทิศตนเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ และวันนี้เสียงเรียกแห่งหน้าที่ได้นำพาลูกผู้ชายไทยเลือดใหม่ มาสู่บ้านหลังใหญ่อันทรงเกียรติแห่งนี้ หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ก้าวแรกของพวกเขากำลังจะเริ่มต้น ก้าวแห่งการเปลี่ยนผ่านจากพลเรือน สู่การเป็นทหารหาญแห่งราชนาวีไทย ก้าวที่จะหล่อหลอมร่างกาย จิตใจ และจิตวิญญาณให้แข็งแกร่งดังเหล็กกล้า ณ ที่แห่งนี้ พวกเขาจะได้เรียนรู้ถึงระเบียบวินัย ความเสียสละ ความกล้าหาญ และอุดมการณ์ของการเป็นทหารอย่างเต็มภาคภูมิ เพื่อเตรียมพร้อมเป็นกำลังรบที่เข้มแข็ง ปกป้องบ้านเมืองและประชาชนต่อไปในอนาคต หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ขอต้อนรับทหารใหม่ผลัดที่ 2 ประจำปีพุทธศักราช 2568 ทุกนาย สู่ครอบครัวและบ้านหลังใหม่ของเรา เกียรติยศและศักดิ์ศรีรอพวกคุณอยู่